จะกลับมาทำไม ชักตี ฉันตัดสินใจแล้วนะว่าเราเนี่ยไม่มีทางไปด้วยกันได้ มันยากหรือไงกันเนี่ย นี่ฟังนะทำไมไม่ยอมเข้าใจบ้างเลย ขอละไปซะ ไปได้แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงฉันไปนะ แต่ฉันอยากจะใช้เวลากับเธอ เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะไป และฉันก็หวังว่าเธอคงจะช่วยฉันได้
ชักตีมองถนนหน่อยสิ อยากจะลดความตายหรือไง
ฉันมาที่นี่เพื่อจะทำแบบนี้แหละ
หมายความว่ายังไง
ฉันเสี่ยงชีวิตอยู่ตรงนี้แต่เธอทำอย่างกับว่าเธอไม่รู้เรื่อง
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ ข้างหน้ามีแม่น้ำนะช้าลงหน่อยสิ
นั่นละมันจะปลดปล่อยเธออนัญญา ฉันขาดเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้น ฉันขอยอมตายดีกว่า
ไม่นะชักตี
บ๊ายบายอนัญญา
ชักตี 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 ชักตี
ไฟรักแดนเถื่อน2 เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.